17 กันยายน 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ในที่สุดทุเรียนหมอนทองต้นนี้ก็เดินทางมาอายุมาถึง 3 ปีนะครับ เขาป่วยตั้งแต่กลางฤดูฝนของปีที่แล้วนะครับ แรกเริ่มก็คือ ตามบริเวณโคนต้นของเขานั้นจะชุ่มฉ่ำไปด้วย น้ำนะครับ แล้วก็เมื่อเรามาดูชัดๆแล้วปรากฏว่าต้นนี้เขาป่วยด้วย อาการเน่าคอดิน ลักษณะของเน่าคอดินก็คือเชื้อราเขาจะกินที่เปลือกของต้นนะครับ เสร็จแล้วเปลือกของเขาก็จะแห้งเปื่อย เมื่อเปลือกของต้นแห้งเปื่อยเสร็จแล้วก็ ไม่สามารถที่จะลำเลียงน้ำอาหารขึ้นมาสู่ข้างบนได้ จึงทำให้ใบของเขานั้นค่อยๆเหลืองมาเรื่อยๆ เราให้เวลาต้นนี้โดยการรักษาดูแลอยู่ 1 ปี จากปีที่แล้วฤดูฝนปีที่แล้ว จนมาถึงขณะนี้สิ้นสุดฤดูจะสิ้นสุดฤดูฝนของปีถัดมาแล้วปรากฏว่าเขาไปไม่ได้ ในขณะเดียวกัน เราก็เลยตัดสินใจเอาทุเรียนต้นเล็กต้นนี้มาปลูกทดแทนไว้เมื่อ 4 เดือนที่แล้ว เป็นพันธุ์พวงมณีขณะนี้พวงมณีเขาก็แตกยอดแตกรากมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่คือการวางแผนที่ถูกต้อง <laughs> ในแง่ที่ว่าเราไม่รอให้ต้นนี้เขาตุยก่อน แล้วเราจึงเอาต้นใหม่มาปลูก เพราะฉะนั้นเราปลูกรอไว้ก่อน 4 เดือนผ่านไปเมื่อรู้ว่าต้นนี้ไม่รอดต้นนี้ก็เจริญเติบโต ขึ้นมาแทนทีนี้เราก็จะทำการตัดนะครับ ตัดเสร็จแล้วเราก็เอาไป ไกลๆจากที่เดิมนะครับ ใช้เวลาอยู่ 3 ปีกว่ากำลังโตนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะครับ นี่ ทีนี้ต้นมาดูใกล้ๆเลยครับ มาดูใกล้ๆเลยนี่คือลักษณะของการที่ถูกเชื้อรากินบริเวณเปลือกนะครับ เปลือกเขาก็จะแห้งรอบลำต้นแบบนี้ จึงทำให้การลำเลียงอาหารไปไม่ได้นี่ครับ ลักษณะของเน่าคอดินนี่เป็นสิ่งที่ เราดูแลรักษาค่อนข้างที่จะยากนะครับ จุดนี้นะครับทีนี้ จุดนี้ถามบางคนอาจจะมีความสงสัยว่าเชื้อราที่อยู่ตรงนี้นะครับ จะลุกลามใส่ตรงนั้นหรืออยู่ที่นี่หรือไม่ วิธีการแก้ไขของเราก็คือเราจะเอาขี้เถ้านะครับ เอาขี้เถ้ามาใส่ตรงนี้ใส่ประมาณ2คู่ถัง3คู่ถังก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะเป็นการ ยับยั้งไม่ให้เชื้อรา ตรงนี้เขาระบาดต่อไป แต่ในขณะเดียวกัน จากนี้เป็นต้นไปก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวฤดูแล้งแล้วเราก็จะตัดหญ้าทำอะไรตรงนี้ให้มันโล่งมันเตียนนะครับ แล้วทีนี้เชื้อราที่เคยระบาดอยู่ในช่วงฤดูฝนนั้น เขาก็จะนิ่งไปสงบไป หรือถ้าเราไม่ใช้พวกนั้น เราก็ใช้ปัจจัยทางวิทยาศาสตร์มาพ่นมาใส่ได้ เอาละต่อไปก็จะเหลือน้องใหม่คนนี้นะครับ ซึ่งกำลังเปล่งปลั่งเป็นพันธุ์พวงมณีนะครับสำหรับพวงมณีนี่ข้อดีก็คือว่า อายุการแก่ของพันธุ์พวงมณีนี่จะอยู่ประมาณ 94ถึง100 วัน มันจะไม่เหมือนหมอนทอง เป็นต้นเดียวของสวนที่เราทำการปลูกนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้ สวัสดีครับ